สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเจี๊ยบนะคะ พร้อมตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักในหน่วยของเสียงรอบตัว วันนี้เด็กๆจะได้รับรู้ว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงเกิดเสียงขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยที่สามสิบสามกันนะคะ หน่วยที่สามสิบสามเรื่องเสียงรอบตัว โอ้โห น่าเรียนรู้ใช่ไหมล่ะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในหน่วยเสียงรอบตัวนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของสิ่งต่างๆ เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาของเสียงแตกต่างกัน จะไม่เหมือนกัน การมีสมาธิในการฟังเสียง การจำแนกทิศทางของเสียงที่เกิดจากเครื่องดนตรีและเครื่องมือต่างๆ การสำรวจเสียงจากวัตถุต่างๆ และการดูแลรักษาหูค่ะ ว้าว น่าเรียนรู้จัง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เสียงเกิดจากการสั่นของสิ่งต่างๆ เสียงนะคะเด็กๆ สามารถเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงได้ทุกทิศทางค่ะ เด็กๆ ลองพูดนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ จับที่คอของตัวเองดูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ขณะที่เราพูดที่ลำคอของเราจะมีการสั่นสะเทือนใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะเด็กๆ เสียงเกิดจากการสั่นของสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆได้ลองทายกันด้วยค่ะว่า เสียงที่เด็กๆได้ยินคือสัตว์อะไร พร้อมกันหรือยัง อ่ะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ ฟังออกไหมคะเด็กๆ ค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆทายว่าสัตว์ตัวนี้คือเสียงของอะไร ใช่แล้วล่ะค่ะ คำตอบก็คือ พี่ช้างนั่นเอง ตอบถูกกันไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ใครที่ตอบไม่ถูก อ่ะ มาฟังสัตว์ตัวต่อไปเลยนะคะ สัตว์ตัวนี้คืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วล่ะค่ะ คำตอบก็คือ แมวนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ มีอีกสองข้อนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลย ค่ะเด็กๆ ตัวต่อไป ฟังออกไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ ตันแทนพี่หมูนั่นเอง ดูข้อต่อไปเลยค่ะ ฟังออกไหมคะเด็กๆ ฟังออกไหมคะ เด็กๆต้องทายถูกแน่ๆเลย มาดูเฉลยกันเลย คำตอบก็คือ อ่า พี่เสือนั่นเอง เก่งมากๆค่ะเด็กๆ วันที่สอง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เสียงที่เกิดจาก
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้รับชมเรื่องเสียงกันแล้ว สนุกหรือเปล่าคะ ถ้าสนุกไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ